สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำหมกหม้อค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะหรือว่าคนจ่ายเนี่ยจะเรียกหมกหม้อค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ห่อเนาะอันนี้เป็นสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นนะคะไปเราไปดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างไปตามเจ๊วุ้นมาค่ะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำนี่นะคะ หมกหม้อค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะเป็นเขาเรียกหมกหม้อค่ะที่ เขาทำกันเนาะ อันนี้ค่ะ หมูเจ๊วุ้นซื้อมาหนึ่งกิโล หั่นแบบนี้นะเพื่อนๆ เป็น เป็นชิ้นๆอย่างนี้เนาะ เจ๊วุ้นจะหั่นหนานิดนึงนะคะ ถ้าเป็นใส่หมกเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ หน่อไม้ซอยแบบนี้ หน่อไม้เส้นค่ะ หมกหม้อนะเพื่อนๆ หน่อไม้ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหน่อไม้เนาะ หน่อไม้เยอะ อันนี้เอามาสองถุงค่ะ ถุงละสี่สิบบาทเนาะ เจ๊วุ้นซื้อมา อันนี้ก็จะเป็น น้ำยะนางค่ะ อันนี้ทั้งหมดสามถุงเนาะ อันนี้ค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ อันนี้ค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกหอม แล้วก็ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นรวมกันเนาะ อันนี้ แล้วก็อันนี้พริกแกงค่ะ เจ๊วุ้นสูตรนี้เจ๊วุ้นของเจ๊วุ้นเนี่ยจะใส่พริกแกงนิดนึงนะเพื่อนๆ ประมาณช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เครื่องโรยหน้าค่ะ ก็มีมะกรูดตะไคร้หั่นท่อนเนาะ แล้วก็เป็นพริกเนี่ยค่ะ พริกป๊อปพริกแดงพริกเขียวเนี่ยรวมๆกันเนาะ สวยดี เพื่อเอาไว้โรยเนาะ อันนี้เอาไว้ใส่ อันนี้เป็น ข้าวเบื่อค่ะ เขาเรียกข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเหนียวอะค่ะ เอามาแช่ไว้ เวลาเราจะใช้เรามาแช่ไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วก่อนที่เราจะไปใช้เราก็รินน้ำออกแล้วก็นำไปตำค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะ หมกหม้อ เป็นอาหารอีสานนะคะ เป็นหมก หมกหน่อไม้ใส่หมู เครื่องปรุงเราก็จะมีนี่ค่ะ ปลาร้าเนาะ ปลาร้า อันนี้เจ๊วุ้นใส่กระปุกไว้แบบนี้เนาะ เวลาซื้อมาอันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับเจ๊วุ้นก็ได้เนาะ อันนี้ค่ะเกลือ อันนี้ค่ะชูรสผงนัวนะ ใครไม่ทานไม่ใส่ เจ๊วุ้นใส่รสดีด้วยนะคะ สูตรนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ อันนี้เราตั้งน้ำไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ น้ำหมูที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาคั่วก่อนเนาะ สูตรเจ๊วุ้นใส่ใส่หมูลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่หมูไปคั่วในนี้ก่อนเลยนะเพื่อนๆ คั่วเพื่อว่าเอาความหอมของหมูเนาะ เนื้อหมูออกมา นี่ค่ะ ใส่ไปในนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงไปปั่นกันเนาะเพื่อนๆ ใครมีโถปั่นก็ใส่โถปั่นนะ ของเจ๊วุ้นใส่เครื่องทุนแรงเนาะ โถปั่นนะคะ ไม่ตำเนาะ ว่าเจ๊วุ้นทำหลายอย่าง ไม่มีเวลาตำเนาะ เราทำขาย ปั่นไม่ต้องแหลกมากนะคะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นปั่นก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่พอเรานั่นเราปั่นเครื่องแกงแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยเพื่อนๆ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ต้องการเผ็ดแค่ไหนหรือว่าไม่เอาเผ็ดมากก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะของสูตรเจ๊วุ้นใส่ประมาณนี้นะคะ เจ๊วุ้นจะคั่ว หมูกับพริกแกงให้ให้หอมเข้ากันก่อนนะเพื่อนๆก่อนที่จะนำน้ำยะนางมาใส่เนาะ คั่วอย่างนี้ก่อนใส่น้ำไปเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะนะเพราะเรามีน้ำยะนางอยู่แล้วเนาะ อันนี้ค่ะพริกแกง ใส่เลย ใส่ไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆวันนี้เจ๊วุ้นทำคลิปให้เพื่อนๆดูฝนตั้งเค้าอีกแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้จะตกหนักหรือเปล่านะแต่ว่าฝนตั้งเค้าเลย เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ตกหนักมากค่ะตอนตีห้าเนาะเจ๊วุ้นตื่นมาตอนตีห้าพอดีโอ้โหฝนตกหนักมาก คั่วให้แบบนี้ก่อนนะเพื่อนๆหอมๆให้มันหอมๆก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราจะปรุงเครื่องปรุงไปเล็กน้อยก่อนนะคะเพื่อนๆยังไม่ใส่น้ำปลานะใส่นี่ก่อนเกลือใส่เกลือคั่วลงไปด้วยนะคะประมาณช้อนชาเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัวประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วเจ๊วุ้นก็จะใส่รสดีค่ะประมาณ ครึ่งช้อนเนาะไม่ต้องเยอะแค่นี้ ใส่แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเพื่อให้หมูของเรามีรสชาติค่ะ พอเราคั่วพริกเนี่ยกับหมูของเราเนี่ยได้ที่แล้วเนาะเราก็จะเอาน้ำยะนางมาใส่นะเพื่อนๆใส่น้ำยะนางลงไปเลยค่ะพอหมูเราได้ที่แล้วเนาะ ใส่น้ำยะนางไปเลย วันนี้เจ๊วุ้นใส่ใช้สามถุงนะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมข้าวเบือก็คือเราก็ไปตำเนาะ เดี๋ยววุ้นจะนำไปตำอย่าเพื่อนๆอย่าลืมมาไปตำนะคะน้ำเอ่อข้าวเหนียวแช่เนาะ ข้าวเบือของเราต้องตำนะ ได้แบบนี้แล้วเราจะเอาหน่อไม้ไปลงแล้วค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะที่เราเตรียมไว้เขาเรียกหมกหม้อเนาะ ใส่หมูค่ะ ลูกค้าที่นี่ก็จะมีทั้ง ทั้งสองแบบนะคะ ทั้งทานอาหารไทยทั้งอาหารอีสานค่ะเจ๊วุ้นก็จะทำรวมๆกันค่ะอาหารไทยบ้างอาหารอีสานบ้างเนาะ รวมๆกันค่ะมีทั้งสองอย่างค่ะในร้าน แล้วก็จะมีพวกน้ำพงน้ำพริกค่ะน้ำพริกผัก ตอนนี้หน้าหน่อไม้เนาะเราก็จะมีต้มหน่อไม้ไว้ด้วยค่ะต้มหน่อไม้ขายขายถุงละยี่สิบบาท อ่าระหว่างเรารอหมกของเราเนาะให้น้ำมันงวดสักหน่อยเนาะเราก็ จะไปตำข้าวเบื่อไว้นะนี่ข้าวเบื่ออันนี้เราเอาน้ำทิ้งแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปใส่โคกตำเนาะ อันนี้เราก็จะปรุง รสชาติแล้วเนาะ เดี๋ยววุ้นจะปรุงให้เพื่อนๆดูแล้วนะ อันนี้คือสูตรที่ร้านนะคะอันนี้ทัพพีเล็กนะเพื่อนๆเล็กๆอย่างนี้นะหนึ่งแล้วสองค่ะ สามค่ะ อันนี้สี่ทัพพีนะปลาร้าเจ๊วุ้นทัพพีเล็กนะคะใส่แล้วใส่ชูรสไปอีกหนึ่งช้อนค่ะเกลือค่ะหนึ่งช้อนเกลือครึ่งช้อนเป็นช้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็เติมรสดีไปอีกหนึ่งช้อนค่ะน้ำปลา ใส่แค่นี้เนาะอาหารอีสาน น้ำปลาเราใส่สามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆสามช้อนโต๊ะนะ ตวงเอานะคะสามช้อนโต๊ะของเจ๊วุ้นเจ๊วุ้นตวงกะด้วยสายตาเนาะ พอปรุงแล้วเราก็คนสักหน่อยค่ะ คนให้ทั่วเลยนะ รสชาติของเราเดี๋ยวเราจะไปตำข้าวเบื่อมาใส่ค่ะ ถ้ามันสุกแล้วอ่ะเวลาเราใส่ข้าวเบื่อมันก็จะออกประมาณว่าเหนียวเหนียวค่ะเพื่อนๆนี่พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ชิมนะคะเพื่อนๆรสชาติพอดีแล้วค่ะ เค็มๆหอมๆปลาร้าเนาะนัวๆแล้ว พอเราได้รสชาติอย่างนี้แล้วก็ อันนี้ค่ะตะไคร้เนาะกับพริก แล้วก็ใบมะกรูดนะคะใส่ลงไป เผื่อไว้โรยหน้าด้วยนะเพื่อนๆ แบ่งใส่ไปเนาะ แบบนี้เลยให้มันหอมๆเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็นำข้าวเบื่อตักใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆข้าวเบื่อจะทำให้ หมกหม้อของเราออกเหนียวเหนียว หอมๆค่ะ รสชาติก็จะข้นๆเนาะ คล้ายๆเราใส่แป้ง <laughs> แต่ว่าจะมีความหอม อันนี้เจ๊วุ้นใส่ประมาณสามกำมือนะคะตวงข้าวเหนียวประมาณสามกำมือนะคะเพื่อนๆเอามาแช่ไว้เนาะ อันนี้เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ข้าวเบื่อของเราออกเหนียวๆก่อน ให้ละลายแล้วเนาะ พอมันมีความเหนียวแล้วอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เหนียวๆแบบนี้แล้วเนาะ ก็เริ่มจะเอาใบ ผักอีตู่ของเรามาใส่นี่ผักอีตู่โรยไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเดือดๆอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องหลีไฟนะแบบนี้เลย ผักของเราจะได้เขียวเนาะหอมมากค่ะตอนนี้ บางคนมีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมได้นะคะแต่เจ๊วุ้นใส่ผักนี้อย่างเดียวเนาะ พอเราใส่ข้าวเบือไปแล้วเนี่ยมันจะหนืดๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยนะพอข้าวข้าวเบือเราเริ่มละลายดีแล้ว มันก็จะออกเหนียวๆค่ะอย่างนี้เลย แบบนี้เลยเนาะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ เวลาเด็ดผักเราก็เด็ดให้มันเป็นช่อๆนะเพื่อนๆไม่ต้องไปเด็ดแบบว่าใบใบมันก็จะไม่สวยเนาะเวลาใส่ มันก็จะดูไม่น่ากินเนาะเด็ดเป็นช่อๆค่ะช่อเล็กๆพอได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนๆหอมมากๆหอมเลยอ่ะ หอมมากๆค่ะพอใส่ผักอีตูลงไปแล้วน่าอร่อยมากเลยนี่ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆเสร็จแล้วนี่เลยค่ะ เราจะใส่แบบนี้ไป โรยหน้า หน้าตาเขาเนาะนี่ เจ๊วุ้นก็จะนำไปวางแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูนะปิดไฟได้เลยเนาะ พอได้อย่างนี้แล้วปิดไฟได้เลยนะคะกดๆอย่างนี้เลย หน้าตาเขาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็ ไปตักให้เพื่อนๆดูเนาะ ความเหนียวหนืดพอดีเลยนะเพื่อนๆไม่เอาเหนียวมากเนาะเพราะว่าเวลาเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันจะหนืดมากไปกว่านี้นะคะเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้เพื่อนๆดูค่ะ อ่าพอมันเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะหนืดๆเนาะเหนียวเหนียว พอเราใส่ข้าวเบือไปแล้วเนาะนี่เจ๊วุ้นจะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะว่าตักสามสิบบาทตักยังไงเนาะ อันนี้เขาเรียกหมกหม้อนะเพื่อนๆตักใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็ตักพวกหมูค่ะ ตักให้มัน balance กันนะคะใส่พริกลงไปนิดนึงนี่จ้ะ แบบนี้เลย อันนี้หมกของเราก็เสร็จแล้วนะเจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะอ่าเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าไป แล้ว นี่หมกหม้อหน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้า ข้นๆเหนียวๆอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะคุณ